สุขะโต สุขะทานัง สัพพะทานัง ธรรมะทานัง ชินาติ ให้สุขแก่ท่าน สุขนั้นถึงตน การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง มหัศจรรย์แห่งใจ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวร พระนามเดิม เจริญคชวัตร ฉายา สุวัตโน สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกองค์ที่สิบเก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สถิตณวัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ทรงดำรงตำแหน่งเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ในใจของพระองค์ด้วยการกำหนดสติ เฝ้าดูกายดูใจอยู่ตลอดเวลา โดยอาศัยป่าเป็นส่วนประกอบในการทำความเพียร เพราะป่านั้นเงียบสงบ ป่าคือป่า ป่าตรัสรู้ไม่ได้ ชาวป่าชาวเขาที่เกิดในป่า อยู่ในป่า จนกระทั่งตายในป่า ก็ไม่เห็นมีใครตรัสรู้ได้ ใจเท่านั้นที่จะเป็นผู้ตรัสรู้ ธรรมะของพุทธศาสนาจึงเป็นเรื่องของใจเท่านั้น นักปฏิบัติส่วนมากยังไม่เข้าใจว่าความสงบที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ไหน บางครั้งมีโอกาสอยู่กับสถานที่สงบแล้วก็บอกว่าไม่สงบ โดยโทษสิ่งภายนอกว่า เพราะสภาพแวดล้อมต่างๆ อันเป็นเสียงบ้าง บุคคลบ้าง สิ่งนั้นสิ่งนี้บ้าง คือต้นเหตุของความไม่สงบ จิตเกิดการผลักต้านปรากฏการณ์โดยไม่รู้เท่าทันจิตปรุงแต่งของตน จึงพยายามที่จะหนีไปให้ไกลจากสิ่งเหล่านั้น อยากไปอยู่ในป่าในเขาที่ไกลๆ หรือในถ้ำที่เงียบสงบ ซึ่งปราศจากผู้คนและเสียงต่างๆที่มารบกวน ได้พยายามแสวงหาความสงบจากสิ่งภายนอก โดยเข้าใจเอาเองว่าความสงบและไม่สงบนั้นเกิดจากสิ่งภายนอกเท่านั้น ดังนั้นจึงไม่สามารถพบความสงบที่แท้จริงได้สักที แม้จะพยายามหามานานแสนนาน ก็ยังหาไม่เจอ นั่นแหละยังไม่เข้าใจ และยังหาไม่ถูกจุดต่างหาก ขออธิบายว่า หากป่านอก ถ้ำนอก จะเงียบสงบสักแค่ไหน แต่ป่าใน ถ้ำใน คือจิตใจของท่านยังไม่ยอมเงียบสงบ ป่านอก ถ้ำนอก ก็หาจะเงียบสงบสำหรับท่านไม่ เพราะความสงบหรือไม่สงบที่แท้จริงนั้น เกิดจากข้างใน คือจิตของท่านต่างหากที่เป็นต้นเหตุ หากจิตภายในไม่สงบ ทุกที่ก็ไม่สงบ หากที่นี่คือใจไม่สงบ จะอยู่ที่ไหนๆมันก็ไม่สงบจริงไหม ดังนั้นท่านจะต้องทำใจด้วยการรู้แล้วปล่อยไปเท่านั้น ดังเช่น ธรรมชาติของน้ำ คือน้ำที่ไม่ไหลขังไว้ ย่อมเน่าฉันใด จิตที่รู้เรื่องอะไรแล้วไม่ยอมปล่อย ย่อมทุกข์ฉันนั้น และธรรมแท้ๆนั้นเป็นกลางกลาง ใครปล่อยวางได้ก็สบาย คำคมกวี พี่สอนน้อง เครดิต อ้อมอำนาจเจริญ ผลประโยชน์ลงตัวถึงชั่วเขาก็ว่ามึงดี ผลประโยชน์ไม่มี ถึงมึงจะดี เขาก็ว่ามึงชั่ว นี่แหละใจคนไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่เป็นไปไม่ได้ ถ้าผลประโยชน์มากพอ มีก็คน จนก็หมา เงินคืออำนาจที่แท้จริง เป็นแบบนี้ไง คนถึงขาดคุณธรรม สืบหาพระเครื่องดี พระปิดตานอโม หลวงพ่อคง วัดบ้านสวน จังหวัดพัทลุง พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เริ่มแรกทำที่วัดบ้านสวน หลังจากนั้นยังได้นำไปร่วมเสกกับพิธีวัดถ้ำเขาเงิน พระทำจากเนื้อดินผสมว่านเกสรศักดิ์สิทธิ์นานาชนิด พิธีพุทธาภิเษกที่วัดถ้ำเขาเงิน ชุมพร พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นพิธีใหญ่ที่รวมศิษย์สายเขาอ้อร่วมกันปลุกเสก ขุนพันธ์เป็นประธานจัดสร้าง มีการสร้างวัตถุมงคลหลายพิมพ์ด้วยกัน พระเนื้อผง อาทิ เช่น พิมพ์ขุนแผนใหญ่เล็ก ปิดตา พระศิวลี พระทุ่งเศรษฐี พระรอด เป็นรูปเหมือนหลวงพ่อแดง พระอาจารย์นำ แก้วจันทร์ วัดดอนศาลา จังหวัดพัทลุง หลวงพ่อคง วัดบ้านสวน จังหวัดพัทลุง พระอาจารย์ปานวัดเขาอ้อ หลวงปู่หมุน วัดเขาแดงตะวันออก จังหวัดพัทลุง พระครูปลัดพวง วัดประสาทนิกร หลังสวนจังหวัดชุมพร หลวงพ่อคล้อยวัดถ้ำเขาเงิน หลังสวนจังหวัดชุมพร อาจารย์ชุมชัยคีรี เขาชัยสน จังหวัดพัทลุง ปลุกเสกตามตำรับไสยเวทของเขาอ้อ พระชุดนี้ใช้เนื้อมวลสารและพิธีเดียวกับพระพิธีเสด็จกลับวัดถ้ำเขาเงินจังหวัดชุมพร เป็นพระที่หลวงพ่อคงนำกลับไปแจกที่วัดบ้านสวนจังหวัดพัทลุง พิธีนี้ถือได้ว่าเป็นการชุมนุมศิษย์สายเขาอ้อเป็นครั้งสำคัญอีกครั้งหนึ่ง ยอดเกจิสายเขาอ้อที่มาร่วมในพิธีปลุกเสกอธิษฐานจิต แต่ละรูปล้วนเป็นศิษย์ชั้นแนวหน้าที่คนทั่วไปยอมรับว่าเป็นสุดยอดแห่งเกจิอาจารย์ภาคใต้ในยุคกึ่งพุทธกาล มวลสารที่นำมาสร้างประกอบด้วยผงวิเศษดังนี้ กรุสุพรรณบุรี ผงพระขุนแผนกรุวัดบ้านกลาง ผงพระขุนแผนไข่ผาซีก ผงพระเนื้อชินกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ กรุสุโขทัย พระเนื้อชิน พระเนื้อดิน กรุวัดมหาธาตุ พระผงหลวงพ่อโต วัดป่ามะม่วง พระผงกรุวัดช้างล้อม พระผงกรุวัดป่ากล้วย ผงพระนางพญาเสน่ห์จันทร์ ผงพระกุวัดพระเชตุพน กุพิษณุโลก ผงพระเนื้อดินเผาวัดสตือ ผงพระเนื้อดินเผาวัดท่ามะปราง ผงพระเนื้อดินเผาวัดจุฬามณี ผงพระกุวัดชีปะขาว ผงพระอาจารย์แปลกวัดราชบูรณะ ผงพระกุวัดนางพญา ผงพระกุวัดอรัญญิก ผงพระพุทธรูปที่ชำรุดวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ กรุนครศรีธรรมราช ผงพระคัมภีร์พระไตรปิฎก วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ผงตะไคร่พระเจดีย์ทุกองค์ในวัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร ผงพระหักกุวัดท่าเรือ ผงอิฐพระเจดีย์วัดท่าเรือ ผงพระเนื้อดินเผากุวัดนางตรา ผงวัดเท้าโคตร ผงว่านร้อยแปดของขุนพันธลักษณ์ราชเดช กุเพชรบูรณ์ ผงดินพระหักเจ้าพ่อหลักเมือง ผงดินพระป่นวัดเสือ ผงดินหักป่นวัดช้างเผือก ผงดินพระหักป่นวัดพระแก้ว ผงดินพระหักป่นวัดมหาธาตุ กุพัทลุง ผงดินดิบสมัยศรีวิชัย ถ้ำคูหาสวรรค์ ผงอิทธิเจ หลวงพ่อท่านเอียด วัดดอนศาลา ผงพระหักป่นวัดเขาเจียก ผงดินท้องน้ำเขาชัยสน ผงดินท้องถ้ำเขาชัยสน ผงดินดิบสมัยศรีวิชัย ถ้ำออกทะลุ กุลำพูน ผงพระรอดมหาวัน ผงพระเปิม ผงพระสาม หรือผงพระตีกาย และยังมีผงพระกุอื่นๆอีกจำนวนมากมาย ตลอดจนว่านหลายชนิดเช่น ว่านจำพวกเมตตามหานิยม และมหาลาภ ว่านเสน่ห์จันทร์ขาว ว่านเสน่ห์จันทร์แดง ว่านนางคุ้ม ว่านนางกวัก ว่านเศรษฐี ว่านนางล้อม ว่านโบตัน ว่านขอทอง ว่านขอเงิน ว่านขอลาภ ว่านน้ำเต้าทอง ว่านโป๊ยเซียน ว่านจำพวกคงกระพันชาตรี ว่านสามพันตึง ว่านพญาดาบหัก ว่านหอกหัก ว่านคางคก ว่านมหาเมฆ ว่านมหานิล ว่านไพรดำ ว่านสบู่เลือด ว่านเพชรตาลี ว่านมหาการ ว่านมหาปราบ ว่านขมิ้นดำ ว่านสากเหล็ก ว่านเขาควาย ว่านพระเจ้าห้าพระองค์ ว่านหนุมาน ว่านประกายเหล็ก ว่านกระชายดำ ว่านกำแพงเพชรเจ็ดชั้น ว่านจำพวกกำลังมาก ว่านพญาราชสีห์ ว่านเสือ ว่านม้า ว่านนิลล้อม ว่านพญาช้างสาร ว่านพญาช้างชัก ว่านถอนโมกขศักดิ์ ว่านจำพวกกายสิทธิ์เทวดารักษา ว่านพระจันทร์ ว่านพระอาทิตย์ ว่านพระมเหสวน ว่านพระนารายณ์ ว่านพระนางมาควดี ว่านตาลปัตรฤาษี ว่านแสงไฟ ว่านกายสิทธิ์ ว่านพญานาค ว่านพญาหมอก ว่านไมยราบ ว่านพระฤาษีประสมยา ว่านปู่เจ้าสมิงพราย ว่านปู่เจ้าเขาเขียว ว่านที่นำมาใช้ เมื่อจะไปเอาต้องดูฤกษ์ยาม และต้องทำพิธีสังเวย บวงสรวงก่อน จึงจะนำมาใช้ได้ น้ำพระพุทธมนต์ที่นำมาประสานว่านและมวลสาร หนึ่ง น้ำพระพุทธมนต์ในพระราชวังหลวง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปี สอง น้ำพระพุทธมนต์ทำสังคายนา ยี่สิบห้า ศตวรรษ โดยพระเถระทั่วโลก สองพันห้าร้อย องค์ ประเทศพม่า สาม น้ำพระพุทธมนต์ หนึ่งร้อย ปี วัดบวรนิเวศวิหาร สี่ น้ำพระพุทธมนต์ ยี่สิบห้า ศตวรรษ ท้องสนามหลวง ห้า น้ำพระพุทธมนต์ วัดพระบรมธาตุนครศรีธรรมราช หก น้ำพระพุทธมนต์ในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เจ็ด น้ำในสระศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั่วประเทศ มีสระแก้ว สระคง สระยมนา สระเกต สระจันทร์ สระพังเงิน สระพังทอง สระศักดิ์สิทธิ์จังหวัดเพชรบุรี แปด น้ำมนต์หลวงพ่อเลื่อมวัดสามแก้วชุมพร พ่อท่านคายวัดสวนขัน นครศรีธรรมราช เก้า น้ำมนต์หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ปัตตานี สิบ น้ำในมหานทีเก้าสาย สิบเอ็ด น้ำในแม่น้ำหนึ่งร้อยแปดบางทั่วประเทศ มวลสารเหล่านี้นำมาบดผสมคลุกเคล้าและกดพิมพ์พระได้พระพุทธพิมพ์รวมทั้งหมด หนึ่งแสนองค์ และได้จัดพิธีพุทธาภิเษกและปลุกเสกโดยพระเกจิอาจารย์สายเขาอ้อ เช่น พิธีพุทธาภิเษกวาระที่หนึ่ง ณ วัดบ้านสวน จังหวัดพัทลุง รายนามพระคณาจารย์ หนึ่ง หลวงพ่อคงวัดบ้านสวน สอง หลวงพ่อหมุนวัดเขาแดง สาม หลวงพ่อปานวัดเขาอ้อ สี่ พระอาจารย์นำวัดดอนสารา ห้า พระครูกาชาติบุญทอง วัดดอนสารา หก หลวงพ่อคล้าย วัดถ้ำเขาเงิน เจ็ด พระชัยยะวัดบ้านสวน แปด พระอาจารย์ศรีเงิน วัดดอนศาลา เก้า พระครูกาชาติ วัดอินทราวาส สิบ พระอาจารย์เล็ก วัดประดู่เรียง นอกจากนั้นยังมีศิษย์สายฆราวาสวัดเขาอ้อ เช่น อาจารย์ชุมชัยคีรี นายแจ้ง นายแคล้ว ได้ปลุกเสกไปจนถึงรวมระยะเวลา สามสิบสาม วัน พิธีพุทธาภิเษก เจ็ดวันเจ็ดคืน วาระที่สอง วัดถ้ำเขาเงิน จังหวัดชุมพร รายนามพระคณาจารย์ อาทิ หนึ่ง หลวงพ่อคงวัดบ้านสวน สอง หลวงพ่อหมุนวัดเขาแดง สาม หลวงพ่อปานวัดเขาอ้อ สี่ พระอาจารย์นำวัดดอนศาลา ห้า พระครูกาชาติบุญทองวัดดอนศาลา หก หลวงพ่อท่านคล้อยวัดถ้ำเขาเงิน เจ็ด พระชัยยะวัดบ้านสวน แปด พระอาจารย์ศรีเงินวัดดอนศาลา เก้า พระครูกาชาติวัดอินทราวาส สิบ พระครูปลัดพวงวัดปราสาทนิกร สิบเอ็ด ขุนพันธรักษ์ราชเดช เป็นต้น หลังเสร็จพิธี พระอาจารย์ชุมได้นำพระไปปล่อยในทะเลปากน้ำหลังสวน ไกลจากพิธีประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตร แล้วตั้งศาลาประรำพิธี ขึงผ้าขาวขึ้น สวดอาราธนาบริกรรมคาถา ขอให้นาคและเทวดาช่วยนำพระกลับมา แล้วพระเครื่องวัตถุมงคลที่ปล่อยลงไปในแม่น้ำหรือทะเลในระยะไกลหลายหลายกิโลนั้น เสด็จกลับมาปรากฏอีกครั้งหนึ่งที่ปะรำพิธีทีละองค์จนครบถ้วนเป็นที่น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก ศาลเทพารักษ์กลางน้ำมีผ้าขาวขึงไว้กลางอากาศเหนือศีรษะ ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า เวลาพระเสด็จกลับ จะมีสายรุ้งพาดลงมาบนศาลเทพารักษ์ ในขณะที่พระเครื่องวัตถุมงคลกำลังเสด็จกลับมา ก็จะมารวมกันอยู่บนผ้า ผ้านั้นจะค่อยๆตึงหนักขึ้นเรื่อยๆ และมีน้ำไหลออกมา ในวันนั้นหลวงพ่อหมุนท่านทราบก่อนเป็นองค์แรกว่าพระกำลังเสด็จมาแล้ว ก็ได้บอกให้อาจารย์ณรงค์ฤทธิ์บุตรของท่านอาจารย์ชุม ซึ่งขณะนั้นยังเป็นเด็ก วิ่งไปบอกให้คนย่ำของเป็นสัญญาณว่าพระได้เสด็จกลับมาแล้ว เป็นวัตถุมงคลที่ดีตั้งแต่เนื้อหามวลสารและพิธีกรรม หลวงปู่สวงไม่แก่เกินกว่านี้จริงหรือ คุณเรวัต ทรัพย์คงมั่น เล่าให้ฟังว่า เคยติดตามหลวงปู่หงสุสานทุ่งมนไปกราบหลวงตาสวงที่บ้านละลม หลวงปู่หงอธิบายว่า ตัวหลวงปู่หงเอง เคยพบและรู้จักหลวงตาสวงมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยหลวงปู่หงยังหนุ่ม เห็นว่าหลวงตาสวงก็มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ หลายสิบปีต่อมา หลวงปู่หงแก่เฒ่าปานนี้แล้ว หลวงตาสวงก็ยังคงรูปพรรณสันฐานเหมือนเก่า ไม่เปลี่ยนแปลง เรื่องนี้เมื่อออกจากปากหลวงปู่หง ย่อมมีน้ำหนักน่าเชื่อถือ ทำให้ประเด็นที่ชวนสงสัยว่า หลวงตาสวงมีอายุพรรษามากมาย จนเหลือเชื่อนั้นจริงหรือ ความเชื่อที่สืบต่อกันมาแต่ปู่ย่าตายายย่อมมีมูล หลวงปู่สวง ตอนกระดาษอะไรที่ปลวกไม่กิน ขอขอบคุณบทความและภาพจากคุณอำพลเจน คุณบุญเลิศไปหาซื้อผ้าแดงกับผ้าขาวมาตัดเป็นแผ่นพอเหมาะ ไปไหนก็หอบไปด้วย พอตกค่ำอยู่ตามลำพังกับหลวงตา ก็ขอให้ท่านเขียนใส่ผ้าให้ เกิดเป็นผ้ายันทรงคุณค่ามากมายหลายแผ่น เขียนไปเรื่อยๆ วันละแผ่นสองแผ่น บางวันก็ไม่ได้เขียน นานนับสิบปี เก็บสะสมชนิดหวงแหน ใครขอไม่ให้ เพิ่งมาปีนี้ หลังหลวงตามรณภาพไปนับสิบปี จึงคลายความหวง มีแจกจ่ายออกมาให้คนศรัทธา ใครไปที่สวนพุทธธรรมบายตึกเจีย จะเห็นผ้ายันสีแดงและขาว วางให้คนเช่าบูชาในราคาแสนแพง นั่นคือผ้ายันที่คุณบุญเลิศถวายไว้ เกี่ยวกับผ้ายันเมื่อเผยแพร่ออกไปแล้วก็ก่ออภินิหารแปลกๆหลายประการ กระดาษลายมือหลวงตาใบนี้ท่านเขียนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เป็นหนึ่งในกระดาษหลายๆใบที่ปลวกไม่กิน โปรดติดตามตอนต่อไป ชอบคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง ช่องจากพุทโธสู่นิพพาน เพื่อเป็นกำลังใจ เอราวัณสตูดิโอ เจ็ดแปดเก้า จัดทำ ธนวัฒน์บันทึกเสียง